ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME BANK มีการชูบทบาทของเรื่องของสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาของประเทศครับพลิกฟื้นธุรกิจรายย่อยออกสินเชื่อ เก้า เมนูคืนความสุข SME วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท นางสาลินีวังตาลประธานกรรมการ SME BANK ร่วมกับพันธมิตร ยี่สิบแปด หน่วยงานเปิดตัวสินเชื่อ เก้า เมนูคืนความสุข SME เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนให้มากขึ้นภายใต้วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทซึ่งจะเป็นการให้สินเชื่อในภาคธุรกิจทุกภาคตั้งแต่การเริ่มต้นขยายหรือปรับปรุงกิจการอาทิสินเชื่อ โอท็อป กู้ได้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทสินเชื่อในการซื้อสถานประกอบการกู้ได้สูงสุด สิบห้า ล้านบาทสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภาพของกระทรวงอุตสาหกรรมให้กู้ได้ ห้า ล้านบาทสินเชื่อเครดิตการค้าสำหรับลูกหนี้การค้ากลุ่มหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สินเชื่อที่เปลี่ยนลูกหนี้การค้าให้เป็นเงินสดแก้ปัญหาขาดเงินทุนหมุนเวียนโดยหลังจากการเปิดตัวครั้งนี้จะมีการเดินสาย สี่ ภาคทั่วประเทศที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุดรธานีเชียงใหม่และสุราษฎร์ธานีเพื่อให้ผู้ประกอบการในพื้นที่สามารถใช้บริการสินเชื่อทั้ง เก้า เมนูได้โดยตรงหรือติดต่อได้ที่ SME BANK ทุกสาขาสิ้นสุดการรับคำขอเงินกู้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนเต็มวงเงินสินเชื่อของโครงการ